ไปตอนแรกบ่ทันได้แนวทาง
อืม
ไปหาเพิ่นไปบอกไปกล่าวเพิ่นเสร็จ เพิ่นก็มาเป็นผู้ชาย คืนแรกนี่เห็นกันชัดไปนำกัน เข้าป่าเข้าดงนำกัน แล้วก็หายไปเลยคืนแรกสั้นๆ ครับคืนสองเพิ่นก็มา น่าจะเป็นวันพระหรือวันหยังนี่ล่ะ มาฮอด พาผมไปตลาด ไปซื้อลอตเตอรี่ เพิ่นว่า มันมีผู้ชายอยู่ข้างแล้วก็ผู้หญิงคู่หนึ่งจั่งซี้ล่ะสามคน นั่งเรียงกันแม่ค้าลอตเตอรี่ ก็เลย ผมก็เลยไปเลือก ผู้ผีน่ะเลยจับลอตเตอรี่น่ะมากำมาใส่มือให้ผม ก็เลยเลือกเอาเพิ่นว่าเอา
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ความฝันแอดกา ตามความฝันแอดกาให้ FC
อ๋อฝันผมบ่
ค่ะ
ป๊าดผมฝันคักเด้ผมนะ
อืม
ฝันคักกว่าหนังจีนเด้อ
บู
ตั้งใจฟังเด้อคันผมฝัน
๊ย ตั้งใจฟังเอาเด้อครับบัดนี้
แม่นครับตั้งใจฟังเด้อครับผมฝันมาอยู่นี่ หลายคืนแล้ว สิรวมกันอยู่ในคลิปเดียวเลยเนาะ
ค่ะ
อะ
บอก
ตั้งใจฟังเด้อบัดนี้ผู้ใดฟังบ่เข้าใจก็แปลภาษาเอา ภาษาฟังเอา อาจสิมีโชคนำกันอยู่
ต่อไปเป็นความฝันเนาะ
งวดนี้
นี่ฝันแอดกา
แม่นครับ งวดก่อนผมก็ได้อยู่ ไอ้
เมื่อก่อนกับฝันแม่นคักเพิ่นมาบอกฮอนเฮียน
ผี เพิ่นมาบอก หกโต รางวัลที่หนึ่ง ก็ผมบ่ได้ตัดเอา ผมเอาซื้อลอตเตอรี่เนาะ
ค่ะ
ไอ้ นี่ก็526มันออก56
ค่ะ
เสือกนี่แหละมาบอก ผมว่า ไปเอาแล้วคันมันบ่แม่นน่ะให้ไปบอกแหน่เด้อคันมันแม่นแล้วก็มาบอกจั่งซี้นะแม่นหรือบ่แม่นก็ให้ไปบอกไป
ให้เพิ่นนำมาค่ะมันอยู่ให้นำมาย้ำคันบ่แม่นก็ให้มาบอกตัวมันสิแม่น
ให้นำมา ครับ ครับ แม่นครับเพิ่นก็มาบอกเลยรางวัลที่หนึ่ง
ค่ะ
ให้ไปหาซื้อเอา515 526พู้นน่ะอันน่ะผมก็ไปหาซื้อ ผมซื้อในเป๋าตังได้อยู่10ใบ หวังว่าสิได้รางวัลที่หนึ่งคือเพิ่นว่า
ได้งวดนี้บ่
งวดก่อนงวดนี้เพิ่นนำมาบอกแล้วงวด
โอ้งวดก่อน โอ้งวดนี้เพิ่นก็ตามมาบอกอีกแล้ว
นี้เพิ่นก็ตามมาบอก คือไปตอนแรกบ่ทันได้แนวทาง
อืม
ไปหาเพิ่นไปบอกไปกล่าวเพิ่นเสร็จ เพิ่นก็มา เป็นผู้ชาย คืนแรกนี่ เห็นกันชัดไปนำกัน เข้าป่าเข้าดงนำกัน แล้วก็หายไปเลยคืนแรกสั้นๆ ครับคืนสองเพิ่นก็มา น่าจะเป็นวันพระหรือวันหยังนี่ล่ะ มาฮอด พาผมไปตลาด ไปซื้อลอตเตอรี่ เพิ่นว่า มันมีผู้ชายอยู่ข้างแล้วก็ผู้หญิงคู่หนึ่งจั่งซี้ล่ะสามคน นั่งเรียงกันแม่ค้าลอตเตอรี่ ก็เลย ผมก็เลยไปเลือก ผู้ผีน่ะเลยจับลอตเตอรี่น่ะมากำมาใส่มือให้ผม ก็เลยเลือกเอาเพิ่นว่าเอา 549หาเอาเด้อเพิ่นว่าหาเอาผมหาจั่งใดก็บ่มี อันนี้ผมเลยว่ามันบ่มีดอกในนี้เลยว่าเพิ่นก็เลยบอกแม่ค้าลอตเตอรี่หาให้ เพิ่นก็เลยเห็นอยู่ด้านหลัง ในความฝันเนี่ย เห็นอยู่ด้านหลัง
อืม
บัดนี้ผมก็เลยตื่นขึ้นมา ผมก็เลยไปหาอยู่นี่บ่มีบ้านแดงอยู่อำเภอบ่มีไปเห็นอยู่บ้านน้อยๆหมู่บ้าน ไปเห็นของพี่หยังล่ะผมก็จำบ่ได้ที่เพิ่นไปขอโชคขอลาภนำ อยู่วัด
แม่ค้าลอตเตอรี่นะ
พี่แพนบ่ครับ
จ้า
นั่นล่ะ ไปย่างไปปุ๊บผมลงรถย่างไปเห็นหน้าเพิ่นโอ้นี่แหละเลขผมสิอยู่ในแผงนี่ล่ะก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะเว้าหยอกเพิ่น
อืม
อืมเออ
ปรากฏว่ามีอีหลี เพิ่นว่าเอ้าเจ้าคือรู้จักว่ามีเริ่มแรกบ่มีเดะเพราะว่าแผงลอตเตอรี่มันจะเห็นแต่ใบหน้าแม่นบ่ครับทางหลังบ่เห็น
ค่ะ
เพิ่นก็เลยเลือกให้เลือกหาเบิ่งทางหลังใบนั้นที่ในความฝันอยู่หลังก็อยู่ทางหลังอีหลี
อืม
ได้ตามความฝันเลย
โอ้ได้ตรงเป๊ะเลย
แม่นครับตรงเป๊ะความฝันเลย ก็เลยว่าโอ๊ยได้มาแล้วก็ คือมาคือความฝันแท้ก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะ
ฝันเป็น คล้ายๆว่าฝันเป็นจริงเลย
แม่นครับผมคล้ายๆว่าฝันเป็นจริง
อืม ค่ะ
ว่า หามันได้นำผู้หญิงแล้วก็อยู่ด้านหลังมันก็ได้คือความฝัน
ค่ะ
ครับ
อืม
ได้มาแล้วก็ มาฝันว่า เข้ามาบ้านมันมีงูเริ่มแรกเห็นตัวเดียว งูเขียวก็เลยจับมา ย่างมาหลายขึ้นหลายขึ้นหลายขึ้นมาฮอดในบ้านนี่เต็มบ้านงู กำลังเกี่ยวกันพันกันอยู่ หลายคักนะผมก็เลยว่า
อืม
สิได้โชคแล้วล่ะซื้อเลขมาจั่งซี้ บัดนี้คืนถัดมาบ่ได้ต่อกันดอกถัดมาก็มาฝัน ฝันว่าย่างไปนำทาง <coughs> ตำรวจสิมาจับ ข้อยสิจับเจ้าเพิ่นว่าคุยกันนั่นล่ะตำรวจก็สิจับหมอนี่จับให้มันได้เฮ็ดจั่งใดต้องจับผิดบ่ผิดก็ต้องจับเพิ่นว่า
อืม
อืม
สิคุมจับผมให้ได้ก็เลยไปเถียงเขาว่าข้อยบ่ได้เฮ็ดหยังผิดเจ้าคือสิมาจับมาหยังข้อยก็เลยว่าจั่งซี้เจ้ารู้จักบ่ข้อยเป็นไผก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะไปเถียงตำรวจ <laughs> ในฝันเลยนะ ก็เลยว่านั่นเขาเจ้าก็สิมีแต่สิจับเอาอย่างเดียว ก็เลยเอาบัตร
ค่ะ
อืม
มาให้เขาเบิ่งเขาเลยว่าโอ้หัวหน้าตัวนี้เพิ่นว่า
อืม
บ่จับดอกผมขอโทษเด้อบัดนี้ยกมือไหว้กันก็เลยปล่อย
อืม
บ่ถูกจับแต่เก่าฝันว่าบ่ถูกจับนี่สิถูกเลข
อืม
ครับเคยไปซื้อเลขนำเพิ่นดังดังคักดังแน่ คนซื้อหมดประเทศอันนี้เรื่องจริง <laughs> บัดนี้ผมไปเอาเลขกลับคืนมาฝัน คนถือตำรวจจับคนหมด เลยยังผมผู้เดียวผมถูกเลขงวดนั้นถูกเลขผู้เดียว
อืม กันฝันว่าตำรวจจับนี่ลัทธิแอดการ์นี่ก็คือบ่ถูกเลข
แม่นครับ
คันตำรวจบ่จับนี่สิถูกเลข
ครับ เขาจับแต่เขาจับบ่ได้นี่เราถูกเลยเขาไล่จับแล้วจับเราบ่ได้จั่งซี้ถูกเลข
อืม ค่ะ
ครับ
อันนี้คือลัทธิของแอดการ์
แม่นครับ แล้วบัดคืนถัดมามื้อวาน ฝันว่ามีคนบอก พาผมเนี่ยไปเอาของเก่าของโบราณ ไปเอาของโบราณอยู่ในป่าอ้อย ผมสิไปหาอยู่
ป้าอ้อยใส่ครับป้าอ้อยนี่บ่
บ่ อยู่ไกลเติบอยู่ เพิ่นพาไปเอา เห็นหม้องพร้อม เห็นคักอยู่ว่าสิไปเอาอยู่
มื้อใดสิไปเอา
ว่าสิไปเบิ่ง ว่าสินัดอาจารย์สามารถให้เพิ่นพาไปเอา ไปเบิ่งหั้นนะ ว่ามันมีจริงบ่
อืม โอ้เพิ่นมีเคียง
เออ
อยากเห็น
นั่นพร้อมเห็นเนาะ
บ่ เราไปเปิด
อยากเห็นมันสิเป็นคือฝันบ่ติ
แม่นครับว่าสิฝันเป็นจริงคือลอตเตอรี่บ่
อืม
ค่ะ
ครับ ไปเปิดเบิ่ง ว่าเพิ่นพาไป เพิ่นชี้ให้เบิ่งเลยอยู่ตรงนี้นะ เหมือนเพิ่นว่าจั่งใดล่ะ บ่รู้ว่าเพิ่นแทนตัวจั่งใด เพิ่นว่าสิยกให้ผม ให้เปิดเอาเลย
อืม
มันเป็นสมบัติของเพิ่น ก็เลยว่าจั่งซี้
เออ
ผมก็เลยไปงัดไอ้ มันเป็นอิหยังก็หินดาน แผ่นหินดานประมาณส่ำนี้ ก็เลยยก มันมีกระเป๋า กระเป๋าคล้ายๆเกมบอย
อืม
กระเป๋าดำ มันจะมีของพวกของมีค่าของโบราณน่ะเต็มอยู่ในนั้น
อืมเป็น
กับถุงผ้าอีกถุงหนึ่ง ผมได้ทั้งสองอัน แต่ซุมอยู่ในหลุมน่ะบ่ทันได้เอา เพราะว่าบ่มีแนวใส่ ก็เลยกวาดไว้ ฝังไว้ว่าสิกลับมาเอาอีก
อืม
บัดนี้กำลังสิโยดากกลับ บ่รู้จักพ่อใหญ่มาทางใด เพิ่นว่า เอ้า ขี้ขโมยสิมาลักเอาของตั่วนี้ เพิ่นว่าสิมาหาลักเอาของดีตั่ว เพิ่นว่าจั่งซี้ แจ้งแหม ปกติแจ้งตำรวจมันแจ้งทหารมาเป็นกรมเลย เต
อืม็
มทหารน่ะปูพรมไล่ผมในป่าอ้อย ไล่เอาคักเอาแน่ <laughs> จั่งว่า โอ๊ยเนาะ จักไอ้ผู้พาไปเอาก็จักไปไสมาไส แล่นหนีอยู่ผู้เดียว บัดนี้มาถึงปากทาง ปู่พะนะไฮ มีเด็กน้อยคนหนึ่งผู้หญิง พากลับไปเอาอีก หรือว่าเลขสิกลับบ่รู้ เพิ่นพากลับไปเอา
อืม
ไปเอาหม้องเก่าหั้นล่ะ กลับไปเอาหม้องเก่าตำรวจยังไล่จับอีกอยู่
เลขสิกลับติมันสิเป็นเลขตกกลับกันติ
ครับ ครับ แต่มันมียายคนหนึ่งอยู่เถียงนาเพิ่นจับเด็กน้อย ไปไว้ใต้เตียง กับจับผมน่ะไปไว้ใต้เตียงเอาสาดปก บังพวกทหาร
อืม
ก็เลยบ่ถูกจับ
มีผู้เฒ่าซอย
ก็เลยพากัน แม่นมีผู้เฒ่าช่วย
มันมีตัวใดแน่บัดนี้ที่กล้าไปซื้อ
ผมซื้อตัวเดียวเด้อครับ เอาว่าตัวเดียวผมซื้อตัวกันไว้นำอยู่ตัวหนึ่ง แต่ผมว่าอยากได้น้อยๆก็เลยฉีกมันออก ก็เลยสิเอาตัวเดียว
ลอตเตอรี่ที่ดึงมาน่ะแต่ที่
แม่นครับ
ผู้อันเสือกน่ะเพิ่นมาบอก
ซื้อตัวเดียว
อืม
อันนี้คือ
แอดก้าฝันนะครับไม่เนาะ
เสือก ครับ
นี่
ฟันใดตัวนี้
ฟันใดตัวนี้เพิ่นพาไปเอาลอตเตอรี่
อืม
549ตัวงามงามชัดคัก
อืม
เนี่ยว่าตัว ก็ผมก็ซื้อไว้ไอ้549นี่ได้2ใบ มีอยู่ชุดเดียว แล้วก็546นี่มีใบเดียว
อืมกับหัวเลขเก้า
ก็เลยซื้อ แม่นครับกลับไว้
เป็นเลขหก
ก็เลยว่า ก็มักตัวนี้นะครับ
ค่ะ แต่ว่าเฮาก็
มักตัวนี้
กัน546ไว้น้อยนึงก็ได้
แม่นกันไว้นำก็ได้
ค่ะ
แต่ชุดนี้ก็มันมี21มาแปลกๆแม่นบ่ ผมฝันต่องวดนี่ฝัน
แม่น
อืม
แล้วมันออกแล้ว FC ว่ามันออกแล้วออกคักๆมื้อนั้นออก ฝันว่าถอยรถคันนี้ล่ะ6322นี่โลมันบ่มีเบรกเหยียบเบรกบ่อยู่
สี่เก้าสี่หก
ผมก็เลยเอา 21
ค่ะ
เพิ่นว่ามันออกคักแล้วผมก็เลยบ่ปานใดผมก็เลยมาเอาแต่49ตัวเดียวเดะ
ค่ะ
49คันมันมาตามสูตรอีหลีมันก็สิมาบน
สี่เก้า
49 บนตรงๆเลยบ่ต้องกลับ
เพราะว่าก็เอาความฝันไปล่องสูตรคำนวณเบิ่งว่าเลข
อืม
ครับ
มันมาตัวใด
แม่นครับ
มันก็เป็นเข้ากันกับฝันติ
เพราะว่า แม่นครับสูตรเพราะว่าสูตรนี่ผมเฮ็ดออกมาก่อนว่ามันสิได้ตัวเดียวทุกงวด
อืม
ครับได้วิ่งตัวเดียวทุกงวด งวดก่อนนี่ก็ได้3มันก็มาทั้งบนทั้งล่าง
อ๋อค่ะ
ครับ คันสินับแล้วก็14งวดแล้ว
งวดนี้วิ่ง4บ่ครับงวดนี้
ตัวเดียว โอ๊ยว่าสิบ่บอกอยู่ว่า14มันสิซื้อไว้เนาะ เอาฮอดแต่เข้านั่นล่ะฮอดแต่เข้างวดก่อน ฮอดแต่เข้า
อ้าวหลุดมาแล้วหลุดมาแล้ว14
เออ
อ่ะอันนี้เป็นความฝันเป็นอันนี้เป็นชุดของแอดการ์บ่แม่นเลขไปขอ
เลขหลุดปาก
อันนี้บ่แม่นเลขขอเลขฝันเจ้าของ
บ่แม่นเลขทำพิธีเลข
ฝัน
ครับผม
ฝัน
เลขฝัน
กับเลขคำนวณตัวเดียว
ครับ คำนวณตัวเดียว
ได้สี่ตัวเดียว
ครับ ก็คิดว่ามันสิมาหลักสิบ 4ก็มาฝันเห็นเพิ่นบอกพร้อมก็เลยตรงกันพร้อมให้มันอยู่หลักสิบมันก็สิบ่ได้
อืม
ชื่ออะไรพี่
ซื้อยาก
ค่ะ
คันสิเอา3ตัวตรงก็ไล่ตั้งแต่0จนฮอด9พู้นล่ะ หลักร้อย <laughs> มันมาว่า คิดว่าแล้วล่ะ49เนี่ย ครับ คันสิมันสิผิดตัวหน้าก็สิไล่เอาจาก0ฮอด9โลดมันค่อยได้
สำหรับกล้าคิดว่าตัวใดก็
549
สามตัวเลยเห็นบ่
3ตัว2ตัวก็49ครับตามที่ผมซื้อก็ ส่วนมากบ่ค่อยกลับ ครับ
ตรงๆเลย
ตรงๆเลยครับ
อ๋อ
สิว่าได้50 51 52อิหยังก็บ่ได้กลับนะ
แม่นเพราะว่าแอดการ์นี่ฝัน
ก็ได้ตรงๆเลย
อันนี้ก็ตรงๆ
แม่น
ถ้าบนก็คือบนล่างก็คือล่างไปจั่งซี้
คือกัน
ค่ะ
ครับเพราะว่าบ่อยากบ่ลงทุนหลาย ครับบ่ยายนะ
ซื้อตรงๆซื้อตรงๆตัวใดก็แอดกะ
49ครับ
49
49
สามตัวล่ะ
3ตัว549ครับ
549